คำเตือน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เพื่อเป็นแนวทางในการนำไปใช้ เนื้อหาในคลิปเป็นการสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นประเทศไทย เป็นการคำนวณและเก็บสถิติทางคณิตศาสตร์ ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายในทุกกรณี ฝากกดไลค์ กดกระดิ่งแจ้งเตือน กด Subscribe กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจแก่เราด้วยครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ เมื่อคุณเข้าสู่ช่อง YouTube นะครับ หวยโชคเศรษฐีหมื่นล้านนะครับ คุณกดปุ่มติดตามนะครับ มันจะขึ้นคำว่าติดตามแล้วก็ปุ่มสั่นกระดิ่งนะครับ ที่รูปกระดิ่ง แล้วก็กดเลือกทั้งหมดเลยนะครับ แล้วกดเลื่อนดูนะครับ จากบนลงล่างได้เลยนะครับ ว่าเราชื่นชอบและชอบในสูตรไหนนะครับ แล้วก็กดไปที่รูปภาพได้เลยนะครับ แล้วก็กดรับชมรับฟังได้เลยนะครับ อ่า เพื่อนำไปประกอบการตัดสินใจในสูตรต่างๆนะครับ ในการเลือกซื้อลอตเตอรี่นะครับ เมื่อเสร็จแล้วฝากปุ่มกดไลค์ด้วยให้ผมด้วยเป็นกำลังใจซึ่งกันและกันนะครับ ขอบพระคุณมาก
สวัสดีครับมาพบกับสูตรหวยโชคเศรษฐีหมื่นล้านนะครับ กับสูตรดับสิบบนตลอดชีพสูตรที่หนึ่ง นะครับโดยสูตรของการคำนวณของมันแล้วนะครับ เราแสดงให้เห็นอยู่แล้วว่าสูตรคำนวณยังไงไม่ยาก แต่ว่าสถิติคุณดูกับเราว่าสูตรนั้นน่านำไปใช้ เพียงใดเพื่อนำไปพิจารณานะ ด้วยตัวท่านเอง นะครับ เรามาดูกันสถิติที่เห็นตั้งแต่ปีหกสอง สิบหกกุมภาพันธ์ปีหกสองครับที่ออกศูนย์ เจ็ด สี่ แปด สอง สี่ สองตัวล่างห้า หก หน่วยสิบร้อยพันหลักพันรางวัลที่หนึ่งบวกแปดคงที่เสมอสี่บวกแปดเป็น สิบสอง สิบสองครับเรามาดูนะสิบสองไม่พบในหลักสิบบนครับ ต่อมาหนึ่งเมษายนหนึ่งมีนาคมครับ หนึ่ง หนึ่งมีนาคม หนึ่งมีนาคมหกสองคำนวณในส่วนของหลัก เลขดับได้เลขสาม สามไม่พบในหลักสิบบนครับ สิบหกมีนาคมคำนวณได้เลขสอง สองไม่พบในหลักสิบบนครับ หนึ่งเมษายนหกสองคำนวณได้เลขเจ็ด เจ็ดไม่พบในหลักสิบบนครับ สิบหกเมษายนครับคำนวณในส่วนของหลักสิบบนเลขดับได้เลขแปด แปดไม่พบในหลักสิบบนครับ สองพฤษภาคมหกสองคำนวณเลขดับได้เลขเก้า เก้าไม่พบในหลักสิบบนครับ สิบหกพฤษภาคมหกสองคำนวณเลขดับได้เลขศูนย์ ศูนย์ไม่พบในหลักสิบบนครับ หนึ่งมิถุนายนหกสองคำนวณเลขดับได้เลขสองเอ่อเลขสี่ สี่ไม่พบในหลักสิบบนครับ สิบหกมิถุนายนหกสองคำนวณเลขดับได้เลขสอง สองไม่พบในหลักสิบบนครับ หนึ่งกรกฎาคมหกสองคำนวณเลขดับได้เลขสี่เอ่อเลขหนึ่ง หนึ่งไม่พบในหลักสิบบนครับ สิบห้ากรกฎาคมหกสองคำนวณเลขดับได้เลขเจ็ด เจ็ดไม่พบในหลักสิบบนครับ หนึ่งสิงหาคมหกสองคำนวณเลขดับได้เลขสอง อ่าได้เลขห้า ห้าไม่พบในหลักสิบบนครับ สิบหกสิงหาคมหกสองคำนวณเลขดับได้เลขสาม สามไม่พบในหลักสิบบนครับ หนึ่งกันยายนหกสองคำนวณเลขดับได้เลขหกเลขหกครับเรามาดูหน้าเลขหก หก ไม่พบในหลักสิบบนครับ สิบหก กันยายน หกสอง คำนวณเลขดับได้เลขแปด แปด ไม่พบในหลักสิบบนครับ หนึ่ง ตุลาคม หกสอง คำนวณเลขดับได้เลขเก้า เก้า ไม่พบในหลักสิบบนครับ สิบหก ตุลาคม หกสอง คำนวณเลขดับเลขศูนย์ ศูนย์ ไม่พบในหลักสิบบนครับ หนึ่ง พฤศจิกายน หกสอง คำนวณเลขดับได้เลขห้า ห้า ไม่พบในหลักสิบบนครับ สิบหก พฤศจิกายน หกสอง คำนวณเลขดับเลขห้า ห้า ไม่พบในหลักสิบบนครับ สิบหก ธันวาคม หกสอง คำนวณเลขดับเลขหนึ่ง หนึ่ง ไม่พบในหลักสิบบนครับ สิบหก ธันวาคม หกสอง คำนวณเลขดับเลขเจ็ด เจ็ด ไม่พบในหลักสิบบนครับ สามสิบ ธันวาคม หกสอง คำนวณเลขดับเลขแปด แปด ไม่พบในหลักสิบบนครับ สิบเจ็ด มกราคม หกสาม นะครับ คำนวณเลขดับเป็นเลขเก้า เก้า ไม่พบในหลักสิบบนครับ หนึ่ง กุมภาพันธ์ หกสาม คำนวณเลขดับเป็นเลขเจ็ด เจ็ด ไม่พบในหลักสิบบนครับ สิบหก กุมภาพันธ์ หกสาม คำนวณเลขดับเป็นเลขเก้า เก้า ไม่พบในหลักสิบบนครับ หนึ่ง ธันวาคม หก หนึ่ง มีนาคม หกสอง หกสาม หกสาม คำนวณเลขดับเป็นเลขสาม สาม ไม่พบในหลักสิบบนครับ สิบหก มีนาคม หกสาม คำนวณเลขดับเป็นเลขหนึ่ง หนึ่ง ไม่พบในหลักสิบบนครับ สิบหก พฤษภาคม หกสาม คำนวณเลขดับเป็นเลขเก้า เลขเก้า นะครับ ลองดู เก้า ไม่พบในหลักสิบบนครับ หนึ่ง มิถุนายน หกสาม คำนวณเลขดับเป็นเลขเก้า เก้า ไม่พบในหลักสิบบนครับ สิบหก มิถุนายน หกสาม คำนวณเลขดับเป็นเลขสี่ สี่ ไม่พบในหลักสิบบนครับ หนึ่ง กรกฎาคม หกสาม คำนวณเลขดับเลขห้า ห้า ไม่พบในหลักสิบบนครับ สิบหก กรกฎาคม หกสาม คำนวณเลขดับเป็นเลขหนึ่ง หนึ่ง ไม่พบในหลักสิบบนครับ หนึ่ง สิงหาคม หกสาม คำนวณเลขดับเป็นเลขเจ็ด เจ็ด ไม่พบในหลักสิบบนครับ หนึ่ง สิบหก สิงหาคม หกสาม คำนวณเลขดับเป็นเลขสาม สาม ไม่พบในหลักสิบบนครับ หนึ่ง กันยายน หกสาม คำนวณเลขดับเป็นเลขเจ็ด เจ็ด ไม่พบในหลักสิบบนครับ สิบหก กันยายน หกสาม คำนวณเลขดับเป็นเลขสอง สอง ไม่พบในหลักสิบบนครับ หนึ่ง ตุลาคม หกสาม คำนวณเลขดับเป็นเลขห้า ห้า ไม่พบ ห้า พบในหลักสิบบน หลุดเพิ่งหลุดเป็นครั้งแรกนะ ตั้งแต่ปี หกสอง นะ เพิ่งหลุดครั้งแรกเองเนี่ย สิบหก ตุลาคม หกสาม คำนวณเลขดับเป็นเลขสี่ สี่ ไม่พบในหลักสิบบนครับ สิบหนึ่ง พฤศจิกายน หกสาม คำนวณเลขดับเป็นเลขสี่ สี่ ไม่พบในหลักสิบบนครับ สิบหก พฤศจิกายน หก สิบหก พฤศจิกายน หกสาม คำนวณเลขดับเป็นเลขศูนย์ ศูนย์ ไม่พบในหลักสิบบนครับ หนึ่ง ธันวาคม หกสาม คำนวณเลขดับเป็นเลขแปด แปด ไม่พบในหลักสิบบนครับ สิบหก ธันวาคม หกสาม คำนวณเลขดับเป็นเลขเก้า เก้า ไม่พบในหลักสิบบนครับ สามสิบ ธันวาคม หกสาม คำนวณเลขดับเลขหนึ่ง เลขหนึ่งครับ ลองดู เลขหนึ่ง เลขหนึ่งไม่พบในหลักสิบบนครับ สิบเจ็ดมกราคมหกสี่คำนวณเลขดับได้เลขสองเลขสองนะเรามาดูครับสอง ไม่พบในหลักสิบบนครับ หนึ่งกุมภาพันธ์หกสี่คำนวณเลขดับได้เลขศูนย์เลขศูนย์นะรู้สึกจะหลุดเป็นครั้งที่สองนะครับในงวดถัดไป นะครับเลขศูนย์ใช่ปะเรามาดู ศูนย์พบในหลักสิบบนอ่ะเห็นไหม หลุดเป็นครั้งที่สองนะครับตั้งแต่ปีหกสองนี่ปีหกสี่แล้วนะ สิบหกกุมภาพันธ์หกสี่คำนวณเลขดับได้เลขสอง สองไม่พบในหลักสิบบนครับ หนึ่งมีนาคมหกสี่คำนวณเลขดับได้เลขสาม สามไม่พบในหลักสิบบนครับ สิบหกมีนาคมหกสี่คำนวณเลขดับได้เลขแปด แปดไม่พบในหลักสิบบนครับ สิบหกเมษายนหกสี่คำนวณเลขดับได้เลขศูนย์ ศูนย์ไม่พบในหลักสิบบนครับ สิบหกมิถุนายนหกสี่คำนวณเลขดับได้เลขแปด แปดไม่พบในหลักสิบบนครับ สองพฤษภาคมหกสี่คำนวณเลขดับได้เลขเก้า เก้านั้นไม่พบในหลักสิบบนครับ สิบหกพฤษภาคมหกสี่คำนวณเลขดับได้เลขสอง สองไม่พบในหลักสิบบนครับ หนึ่งมิถุนายนหกสี่คำนวณเลขดับได้เลขศูนย์ ศูนย์ไม่พบในหลักสิบบนครับ สิบหกมิถุนายนหกสี่คำนวณเลขดับได้เลขเก้า เก้าไม่พบในหลักสิบบนครับ สิบหนึ่งกรกฎาคมหกสี่คำนวณเลขดับได้เลขหนึ่ง หนึ่งไม่พบในหลักสิบบนครับ สิบหกกรกสิบหกกรกฎาคมหกสี่คำนวณเลขดับได้เลขสี่ สี่ไม่พบในหลักสิบบนครับ หนึ่งสิงหาคมหนึ่งสิงหาคม หนึ่งสิงหาคมหกสี่คำนวณเลขดับได้เลขแปด แปดนั้นไม่พบในหลักสิบบนครับ สิบหกสิงหาคมหกสี่คำนวณเลขดับได้เลขสี่ สี่ไม่พบในหลักสิบบนครับ หนึ่งกันยายนหกสี่คำนวณเลขดับได้เลขสอง สองนั้นไม่พบในหลักสิบบนครับ สิบหกกันยายนหกสี่คำนวณเลขดับได้เลขแปด แปดไม่พบในหลักสิบบนครับ หนึ่งตุลาคมหกสี่ครับ หลักพันคือเลขแปด แปดบวกแปดเป็นสิบหกได้เลขหก หกเรามาตรวจสอบครับหกไม่พบในหลักสิบบนในงวดถัดมา สิบหกตุลาคมหกสี่ออกสามแปด สามแปดหก สามเจ็ดสอง สองตัวละสามแปดครับหกไม่พบในหลักสิบบน สิบหกตุลาคมหกสี่ครับ หน่วยสิบร้อยพันหลักพันรางวัลที่หนึ่งคือเลขหก หกบวกแปดหกเจ็ด แปดบวกหกแปดเก้าสิบเอ็ดสิบสองสิบสาม สิบสี่ สิบสี่แล้วนำค่าหลังมาวางใช่ไหมคือเลขสี่ นะครับสี่ สี่แล้วนำมาตรวจสอบครับสี่ไม่พบในหลักสิบบนครับ ต่อมาครับต่อมาหนึ่งพฤศจิกายนหกสี่ออกอะไร ศูนย์สี่ห้า ศูนย์สามเจ็ด สองตัวล่างออกเก้าห้า เลขสี่ที่เราคำนวณไว้พบไหมในหลักสิบบนไม่พบ นะครับถือว่าถูกต้องนะต่อมาหนึ่งพฤศจิกายนหก หนึ่งพฤศจิกายนหกสี่ ศูนย์สี่ห้า ศูนย์สามเจ็ด สองตัวล่างเก้าห้าหน่วยสิบร้อยพันหลักพันคือเลขห้า ห้าบวกแปดเป็นเท่าไหร่ ห้าบวกแปด ห้าบวกแปดเป็น สิบสาม ห้า บวกแปดเป็นสิบสาม สิบสามเราใส่ข้างหลังคือเลขสาม สามเรามาดูนะครับเลขสามเราตรวจสอบสิบหกพฤศจิกายนหกสี่ออก ศูนย์สามสอง เจ็ดหกหนึ่ง สองตัวล่างห้าเจ็ด ศูนย์สามสอง เจ็ดหกหนึ่ง สองตัวล่างห้าเจ็ด เลขสามไม่พบในหลักสิบบนครับ ต่อมาสิบหกพฤศจิกายนหกสี่ นะครับเรามาดู เขาว่ากันไปตามสูตรนะ หน่วยสิบร้อยพันหลักพันรางวัลที่หนึ่งคือเลขสอง สองบวกแปด แปด เก้าเป็นสิบเป็นสิบ แปด เก้า สิบ สิบก็ได้ดับเลข นำข้างหลังมาคือเลขศูนย์ใช่ไหม สิบหกพฤศจิกายนหกสี่นะครับ คำนวณเลขดับได้เลขศูนย์ เลขศูนย์นะเราก็มาดู หนึ่งธันวาคมหกสี่ออกศูนย์เจ็ดเจ็ด สองห้าแปด สองตัวล่างออกแปดสอง นะครับสักครู่ครับ นะครับ เลขศูนย์ไม่พบใน หลักสิบรางวัลที่หนึ่งครับเห็นไหมครับต่อมาครับหนึ่งธันวาคมหกสี่ ศูนย์เจ็ดเจ็ด สองห้าแปด สองตัวล่างออกแปดสองนะครับ หน่วยสิบร้อยพันหลักพันคือเลขเจ็ดเจ็ดบวกแปดเป็นเจ็ดบวกแปดเป็นสิบห้า ได้ดับเลขห้าครับ สิบหกอ่าหนึ่งธันวาคมหกสี่นะครับคำนวณเลขดับได้เลขห้า นะครับได้เลขห้า เลขห้านั้นเรามาดูครับสิบหกธันวาคมหกสี่ ออกหกสามเก้า สองสามห้า สองตัวละออกแปดสามเลขห้าไม่พบในหลักสิบบนนะครับ ต่อมาครับเรามาดูสิบหกธันวาคมหกสี่ครับหกสามเก้า สองสามห้า สองตัวละออกแปดสาม นะครับเลขห้าไม่พบในหลักสิบบนนะ หลักพันรางวัลที่หนึ่งคือเลขเก้า เก้าบวกแปดเป็นเก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบเจ็ดได้ใส่เลข เจ็ด นะครับ สามสิบธันวาคมหกสี่ออกแปดหนึ่งเก้า ศูนย์หกแปด สองตัวละออกสามหกครับเลขเจ็ดไม่พบในหลักสิบบนครับ สามสิบธันวาคมหกสี่ เก้า บวกแปดคงที่เป็นสิบเจ็ด ได้ ดับเลขเจ็ด นะครับ ตัวเดิม
สิบเจ็ด มกราคม หกห้า ครับ ออก แปด แปด ศูนย์ หนึ่ง ห้า เก้า สองตัวล่างออก เก้า สอง นะครับ ดับสิบบนตลอดชีพนะครับ หน่วยสิบร้อยพันหลักพันรางวัลที่หนึ่งครับ บวกแปดคงที่ครับ ศูนย์บวกแปดนะครับ ก็ได้แปดครับ ใส่เลขแปดลงไปนะครับ หนึ่งกุมภาพันธ์หกห้าครับ ออกสามเก้าสี่สี่สามศูนย์แปด สองตัวล่างออกสามศูนย์ เลขแปดไม่พบในหลักสิบบนครับ หนึ่งกุมภาพันธ์หกห้าครับ เราคำนวณต่อหน่วยหน่วยสิบร้อยพันหลักพันรางวัลที่หนึ่งคือเลขสี่ สี่บวกแปด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสอง ใส่เลขสองครับ ดับเลขสองนะครับ สิบเจ็ดกุมภาพันธ์หกห้าครับ คำนวณดับสิบบนได้เลขหกครับ เลขหกเรามาดูหนึ่งมีนาคมซิหนึ่งมีนาคมหกห้าออกศูนย์หกหนึ่งเก้าศูนย์ห้า สองตัวละออกศูนย์เจ็ดนะครับ เลขหกไม่พบในหลักสิบบนครับ เดินต่อนะ สิบหกมีอ่าหนึ่งมีนาคมครับ ศูนย์หกหนึ่งเก้าศูนย์ห้า สองตัวละศูนย์เจ็ดครับ หน่วยสิบร้อยพันหลักพันรางวัลที่หนึ่งคือเลขหนึ่งครับ หนึ่งบวกแปดคงที่เป็นเก้า ระดับเลขเก้าครับ ในหลักสิบบนนะครับ อันนี้เป็นสูตรของดับสิบบนตลอดชีพสูตรที่หนึ่งนะครับ กดติดตามมาสำคัญเลยนะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยแบ่งปันแก่เพื่อนบน เฟซบุ๊ก ของท่านนะ เป็นการทำทานทางอ้อมนะครับ อยากรวยต้องดูหวยโชคเศรษฐีหมื่นล้านครับ สวัสดีครับ